إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فيا عباد الله أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته ومن يتق الله يجعل له مخرجا وقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره صدق الله العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم عن جابر رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم التقوى ها هنا التقوى ها هنا التقوى ها هنا وعن جابر أيضا قال لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم آكل الربا ومؤكله وكاتبه وشاهديه وقال هم سواء رواه مسلم صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักยิ่งทั้งหลายครับ อัลฮัมดุลิลละห์ขอสรรเสริญอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่ให้พวกเราทั้งหลาย มีโอกาส ร่วม สักการะภักดี ก้มกราบในความยิ่งใหญ่ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ทรงเป็นเจ้าแห่งสากลจักรวาลผู้ทรงประทานเนียมัดความโปรดปรานให้เรามีชีวิตยืนยาว อยู่จนถึงทุกวันนี้ ให้เราทุกคนได้มีโอกาส เข้าเฝ้าพระองค์ ในแต่ละรอบสัปดาห์ พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ หลายวันมานี้คงได้ยินข่าวข่าวหนึ่ง ที่ เป็นข่าวที่น่าตกตกใจพอสมควร นอกจากข่าวการเมืองแล้ว ก็คือเรื่องของแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นทางภาคเหนือของประเทศไทย วัดอัตราได้ประมาณ หกจุดหนึ่ง ถึง หกจุดสาม ริกเตอร์ เรียกว่าเป็นการสั่นไหว ของธรณี มากที่สุดในประวัติศาสตร์ของประเทศไทย ในครั้งนี้ เป็นผลให้ บ้านเรือน สิ่งปลูกสร้าง ถนนหนทาง แผ่นดินต่างๆนะครับได้รับผลกระทบ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง บรรดาตึกรามบ้านช่องที่ สร้างด้วยความหรูหราโออาลงทุนไปเป็นแสนแสนล้านล้าน หรือเป็นสิบสิบล้านก็ตาม สิ่งเหล่านั้น สำหรับผู้ศรัทธาแล้วพี่น้องครับ เราจะต้องทำความเข้าใจว่านั่นเป็นการเตือน ของพระผู้เป็นเจ้า ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มาประกาศให้เราทุกคนได้ทราบเมื่อ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าปีที่แล้ว อย่างชัดเจนว่า อิซาซุนซิลติลอัรฎ์ เมื่อ แผ่นดินมันเกิดการ สั่นสะท้านอย่างรุนแรง อัลลอฮ์เตือนเอาไว้ครับ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เตือนว่า หนึ่งใน อาลามะตุลกิยามะห์ นะครับ หรืออุลามะบางท่านอาจจะแยกว่าอาลามะตุสุกรอ สัญญาณ นะเล็กๆน้อยๆ ที่เป็นสัญญาณบ่งบอกว่าใกล้ถึงวันกิยามะฮ์เข้าไปเต็มทีแล้ว หนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของการแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นอย่างบ่อยครั้ง พี่น้องครับ เวลาที่มันเกิดขึ้น ไกลตัวเราเนี่ย เราก็คงจะไม่รู้สึกรู้สาสักเท่าใด ก็อาจจะรับฟังข่าวแล้วรู้สึกสลดใจกับ เพื่อนมนุษย์ ร่วมโลกกับเรา ที่ได้ประสบภัยพิบัติต่างๆแล้วก็มีความคิดเห็นว่า มนุษย์ น่าจะมีวิธีการป้องกัน น่าจะมีวิธีการที่จะ รักษาเนื้อรักษาตัวให้รอดพ้นจากภัยพิบัติเหล่านี้ แต่ความรู้สึกเหล่านั้นพี่น้องครับ มันเป็นความรู้สึกที่ ยังขาดซึ่ง จิตสำนึกแห่งอีหม่าน สำหรับผู้ศรัทธาแล้วเวลาเกิดเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่ในโลกดุนยานี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นเหตุการณ์ทางธรรมชาติ ที่บรรดานักวิทยาศาสตร์ก็เชื่อกันว่าเป็นการเคลื่อนตัวของเปลือกโลกหรือรอยเลื่อนของเปลือกโลก ไม่ว่าจะไปรอยเลื่อนแม่ลาวรอยเลื่อนแม่สายรอยเลื่อนอะไรก็แล้วแต่พี่น้องครับ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย บรรดานักธรณีวิทยาเขาก็เตือนกันเอาไว้ครับ ว่ามันจะเกิดขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผู้ศรัทธาเวลารับฟังข่าวสารแล้วจะต้องหวนกลับมาดูในหลักการอิสลามว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการบอกอะไรกับเราในเรื่องเหล่านี้ ทำไมสิ่งที่อัลลอฮฺบอกในกุรอาน นะครับมันจึงเกิดขึ้น ทั้งทั้งที่สิ่งที่อัลลอฮฺบอกนั้น ที่ปรากฏในซูเราะตุลซันซะละห์ หรือที่เรียกว่าซูเราะห์ว่าด้วยแผ่นดินไหวนั้น มันพูดถึงสภาพวันกิยามะฮ์ต่างหาก อิซาซุนซิละติลอัรดุซินซาละฮาอัลลอฮ์ใช้คำว่า ซินซิละ นะครับหรือซันซะละถึงสองครั้งในหลักภาษาอาหรับแปลว่า นะครับเป็นการยืนยันตระหนักแล้วก็ประกาศชัดเจนว่ามันหนีไม่พ้น เหตุการณ์เหล่านี้ที่จะต้องเกิดขึ้นกับมนุษย์ แล้วพระองค์ก็อธิบายต่อไปว่า วะอัครญะติลอัรฎุอัสกอละฮาแผ่นดินมันก็จะคาย สิ่งที่เป็นวัตถุธาตุสิ่งที่เป็นกระดูกสิ่งที่เป็นสิ่งที่เรามนุษย์นั้น ฝังจมกลบมันลงไปไม่ว่าจะเป็นตัวมนุษย์ ซากศพต่างๆหรือแม้กระทั่งแร่ธาตุอะไรก็แล้วแต่ที่มนุษย์นั้นสั่งสมหรือสาดทิ้งลงไป ในพื้นพิภพนี้ มันก็จะถูกงัดให้เกิดขึ้นมานะครับเพื่อประจักษ์ชัดรวมทั้งวิญญาณต่างๆหรือศพต่างๆที่ตายไปปีแล้วปีเล่า ศตวรรษแล้วศตวรรษเล่า มันก็จะถูกออกขึ้นมา วะกอลัลอินซานุมาละฮาในวันนั้นมนุษย์ ที่อยู่ถึงวันนั้นที่ได้มีโอกาสสัมผัสกับวันกิยามะฮ์ก็จะถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น วันนี้พี่น้องจะเห็นว่าบางทีฝรั่งมังค่าเขาก็พยายามที่จะสร้าง โทรทัศน์ซีนีมาภาพยนตร์ นะครับให้เห็นถึงภาพอันน่าสะเทือนขวัญสะเทือนใจ แต่ภาพเหล่านั้นเวลามันเกิดขึ้น นะครับในภาพยนตร์เนี่ย สำหรับคนที่ดูแล้วก็ตกอกตกใจแล้วก็หดหดหู่ไปสักครู่หนึ่ง แต่หลังจากหนังเรื่องนั้นภาพยนตร์เรื่องนั้นมันจบสิ้นไปแล้วก็เลือนหายไปจากความคิดความทรงจำของเขาแล้วเนี่ย มันก็กลับมาอยู่ในสภาพเดิมๆที่ยังนึกอะไรไม่ได้หรือบางครั้งก็ลืมตัวเอง พี่น้องครับ มันบ่งบอกอะไรกับเราเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น ไม่ว่าจะวันกิยามัตหรือยังไม่กิยามัตก็ตาม ประการที่หนึ่งบ่งบอกว่าวันกิยามัตน่ะมีแน่ อย่าปฏิเสธ ประการที่สอง ถ้าหากว่า แผ่นดินมันไหวเนี่ย มันสั่นสะท้านเนี่ย แผ่นดินมันกำลังจะบอกให้เราทั้งหลายได้ทราบว่า ในแต่ละวันที่เราย่ำเดินมันลงไปเนี่ย ในแต่ละวันที่เราสาดลงไปเราทิ้งลงไปเราถ่ายลงไป หรือเราตอกเสาเข็มสร้างความ อลังการมโหฐานของเราลงไปเนี่ยเพื่อความผาสุกของตัวเราในแต่ละคนแต่ละครอบครัว มันเคยบ่นให้เราฟังไหม มันเคยเรียกร้องสิทธิของมันไหม มันเคยบอกกับเราไหมว่า ถ้าพวกเจ้าทั้งหลายตอกเข็มลงไปในในแผ่นดินที่ข้าที่เป็นข้าอยู่เนี่ย ข้าไม่ว่าหรอก แต่เจ้าอย่าลืม พระเดชานุภาพของพระเจ้าของข้ามันเคยบอกไหม ในทุกครั้งที่เราย่ำเดิน ที่เราใช้น้ำหนักกดทับมันลงไปในแต่ละวันไม่ว่าจะเทปูนลงไป หรือเอารถหนักๆของเราไปจอดจะกี่คันต่อกี่คันก็แล้วแต่ เราเคยถามมันไหมว่า เจ้ารู้สึกอย่างไรรำคาญบ้างไหมหรือเมื่อไหร่เจ้าจะหมดหน้าที่ในการแบกภาระเหล่านี้เอาไว้ให้เรา แน่นอนเหลือเกินมนุษย์ ไม่เคยใส่ใจสิ่งที่อยู่รอบตัวเองนะครับ แต่ใส่ใจอย่างเดียวว่าวันนี้ตัวเองจะได้รับความสุขอะไร ใส่ใจอย่างเดียวว่าวันนี้มันถูกใจฉันหรือไม่ถูกใจ วันนี้บ้านหลังหนึ่งที่บอกประกาศขาย แล้วมีเจ้าคนมาติดต่อซื้อเรียบร้อยแล้ว กำลังจะส่งมอบในวันนี้พอดีเลย ก็เกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวเกิดขึ้น และบ้านหลังนั้น ก็พังลง ภายในพริบตา เงินล้าน หายวับไปกับตา เจ้าของบ้านตีโพยตีพาย เจ้าของบ้านรู้สึกสลดใจและเสียใจ แล้วก็พยายามเรียกร้องเอาค่าเสียหายจากภาครัฐพี่น้องทั้งหลายครับ สิ่งเหล่านี้ มันบ่งบอกให้รู้ว่า ถ้าผู้ศรัทธารู้สึกอย่างนั้นก็ไม่ต่างอะไรกับคนที่ไร้ศรัทธา แต่ถ้าวันนี้ ผู้ศรัทธาได้ยินข่าวคราวเหล่านี้แล้ว กลับมามองถึงการกระทำของตัวเอง กลับมามองว่าวันนี้มนุษย์ที่เดินอยู่บนหน้าแผ่นดินมากถึง เจ็ดพัน กว่าล้านคน เคยทดแทน คุณค่าแผ่นดิน บ้างหรือไม่ หรือเคยรู้จัก เอาหน้าผากของตัวเองที่คิดว่าสูงที่สุดใครก็จับไม่ได้นอกจากช่างตัดผมหรือคนเป็นพ่อเป็นแม่ ก้มกราบ เอาลงไปนาบกับพื้นดิน แล้วบอกกับพระผู้เป็นเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ในสากลจักรวาลนี้ว่าซุบฮานะร็อบบิยัลอาลา มหาบริสุทธิ์ผู้ทรงยิ่งใหญ่และสูงส่งที่สุดในจักรวาลนี้ ข้าพระองค์มันบาปหนาเหลือเกิน ข้าพระองค์มันชั่วช้าเหลือเกินยาอัลลอฮ์ ข้าพระองค์มันเลวเหลือเกิน วันนี้ข้าพระองค์แข่งแย่งอำนาจกัน วันนี้ข้าพระองค์เสวยสุขกัน โดยไม่ได้สมนึก สำนึกในมหากรุณาธิคุณ ที่ให้แต่ละวินาทีแต่ละย่างก้าวตั้งแต่อ้อนแต่ออดตั้งแต่หัดเดิน วันนี้เคยนับไหมว่าเดินบนแผ่นดินของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา กี่ร้อยกี่พันกี่ล้านก้าวแล้ว พี่น้องผู้มีเกียรติครับ สิ่งหนึ่งที่อัลลอฮ์เตือนไว้ในกุรอาน ว่า ความวิบัติต่างๆมันจะเกิดขึ้นบนหน้าแผ่นดินตราบใด ที่มนุษย์ยังไม่สำนึก ในความผิดของตัวเองเลย ยังไม่รู้เลยว่าที่มันวุ่นวายทุกวันนี้ ก็เพราะมนุษย์อุจจาระเหม็นอย่างพวกเรานี่แหละ คิดจะเอาชนะกัน คิดจะจะเอาความยิ่งใหญ่ คิดจะจะเอาความสุขสบาย คิดจะเอาผลประโยชน์ใส่ตัว คิดจะจะเอาตามอารมณ์ใฝ่ต่ำของตัวเองยังไงก็ได้ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกไว้ครับ วะลาวิตตะบะอัลฮักก เมื่อใดก็ตามที่สัจธรรมของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มันต้องไปตามอารมณ์ใฝ่ต่ำอะฮวาอะฮุม ตามความรู้สึกนึกคิดตามความปรารถนาตามความใฝ่ฝัน ของมนุษย์ปุถุชนทั้งหลายแล้วไซ ละฟะซะดะติสสมาวาติวัลอัรฎ์ ไม่ว่าจะชั้นฟ้าทั้งหลาย ไม่ว่าจะแผ่นดินทั้งมวล มันจะต้องพินาศ ย่อยยับอับปาง วะมันฟีฮินนะ แล้วก็บุคคลที่อยู่ในสิ่งเหล่านั้นด้วยก็คืออยู่ในระหว่างชั้นฟ้าแล้วก็แผ่นดินทั้งหมด มนุษย์อยู่ตรงไหน อยู่นอกอวกาศหรือสูญญากาศหรือเปล่า มนุษย์ หนีไม่พ้นแผ่นดินที่ตัวเองต้องเดิน หรือมนุษย์บอกว่าวันนี้ฉันรวยฉันมีโอกาสฉันมีเงินทอง ขอฉันเดินทางโดยยานอวกาศ ยิงกระสวยอวกาศขอไปอยู่บนโลกดวงจันทร์ บนดวงจันทร์บนดาวอังคารบนดาวพุธดาวเสาร์หรือดาวดวงไหนในจักรวาลนี้มันมีส่วนประกอบของดินไหม ถ้ามันมีจะหนีไปไหน ในเมื่อร็อบบัลอาลามีน ผู้ทรงเป็นเจ้าของผู้ทรงบริหารกิจการทั้งจักรวาลและสากลจักรวาลนี้ทั้งหมด เขารู้เขาเห็น เขาพร้อมจะทำอะไรกับเราเมื่อไหร่ก็ได้ แต่พี่น้องครับ ด้วยเราะห์มัต ด้วยความรักที่พระองค์มีให้ต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมขอดุอาให้พวกเรา ขอประวิงเวลายาอัลลอฮ์ อย่ารีบด่วนสรุปลงโทษบ่าวของฉันเลยไม่ว่าเขาจะเลวสักปานใดก็ตาม ไม่ว่าเขาจะชั่วร้ายขนาดไหนก็แล้วแต่ ไม่ว่าเขาจะดื้อด้านหรือจะฝ่าฝืนหรือจะทำตามอารมณ์ขนาดไหนก็แล้วแต่ ขอพระองค์ประวิงเวลาให้พวกเขาได้มีโอกาสแก้ตัว จนกว่าลมหายใจเขาจะถึงกอหอยและจนกว่าอาญันของโลกดุนยานี้มันจะจบสิ้น พระบัญชาของพระองค์ต่ออิสรอฟีล จะได้เป่าซูรเป่าสัญญาณวันกิยามะฮ์ได้เกิดขึ้น พี่น้องผู้มีเกียรติทั้งหลายครับ สิ่งหนึ่งที่วันนี้ หลายคนก็ ลืมคิดไป ลืมคิดไปว่า อีกไม่กี่วันเนี่ยลูกหลานของเราก็เปิดเทอมแล้ว ลูกหลานของเราก็ต้องมีค่าใช้จ่าย ต้องมีค่าเสื้อผ้า นะครับค่าอุปกรณ์การเรียน ค่ารถรับส่งค่าโน่นค่านี่ค่าน้ำค่าไฟ ค่าจิปาถะ หลายคนก็เครียดหลายคนก็ปวดหัวหลายคนก็ตื่นตระหนกและหลายคนก็มองจ้องไปที่ประตูของโรงรับจำนำ หรือบางครั้ง ก็ไม่กล้าพอรอให้มาถึงหน้าบ้านก็ไอ้ใบนะสิ หนึ่งร้อยบาทไปหนึ่งร้อยยี่สิบบาทมา ใบท่องไม่เคยลืม จากรุ่นสู่รุ่นรวยแล้วรวยเล่ารวยอีก บรรดาคนที่ไม่มีฐานะทั้งหลายหรือคนที่พอมี นะครับหาเช้ากินค่ำ ก็พยายามจะหาหนทางครับ ทำยังไงให้ วันนี้ส่งเสียให้ลูกหลานของตัวเองได้มีโอกาสได้เรียนหนังสือได้มีสติปัญญา ได้มีการศึกษาเล่าเรียน ให้ความสำคัญ ยอมเป็นหนี้เป็นสิน ยอมที่จะกินดอกเบี้ยยอมที่จะมอบดอกเบี้ยหรือยอมที่จะไปยุ่งกับดอกเบี้ยมาปนเปื้อนกับชีวิตของเขา และลูกหลานของเขา หลายคนก็เลยมองว่า วันนี้ ก็ต้องแก้ผ้าเอาหน้าล่อก่อน เพราะจะมีใครมาช่วยฉันล่ะ ขอดูอาแล้วทองมันไม่หล่นมาเป็นช่างๆนี่ ก็เลยคิดไปว่า มันมีความจำเป็นหวังว่าอัลลอฮ์คงอภัย พี่น้องผู้มีเกียรติทั้งหลายครับ ถ้าคิดอย่างนั้นให้เปลี่ยนความคิดสมัย วันนี้ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาประกาศชัดเจนครับ อะฮัลลัลลอฮุลบัย วะฮัรรมัรริบา อัลลอฮ์ทรงอนุมัติเรื่องการค้าขาย แต่ทรงฮารามทรงต้องห้าม ทรงบังคับห้ามว่าอย่าไปยุ่งกับดอกเบี้ย แล้วพระองค์ก็อธิบายว่ายะอัยยูฮัลลซีนะอามานูโอ้บรรดาผู้ศรัทธาแล้วทั้งหลายถ้าท่านเป็นคนที่มีอีหม่านอิตตะกุลลอฮ์ ตักวาต่ออัลลอฮ์นะเกรงกลัวอัลลอฮ์มั่ง ไม่เกรงกลัวอัลลอฮ์เกรงใจอัลลอฮ์มั่ง ไม่เกรงใจอัลลอฮ์เกรงใจคำสั่งของอัลลอฮ์บ้างที่ในกุรอานน่ะ หรือวันนี้กุรอานมันไม่ถูกหยิบมาอ่าน หรือถูกหยิบมาอ่านแต่ไม่ได้ถูกหยิบมาทำความเข้าใจ หรือสนใจบ้างแหละ ในกรณีที่มีงานสุเหร่าหรืองานมูลนิธิ หรือสนใจบ้างแหละในกรณีที่ลูกตัวเองจะไปแข่งขันอ่านกุรอานหรือจะตอบปัญหาศาสนาที่โรงเรียนใดที่งานสุเหร่าไหน แต่ในชีวิตแต่ละวันไม่เคยได้เอาอัลกุรอานมาเป็นสรณะ มาเป็นธรรมนูญในการดำเนินชีวิตและสุดท้าย อัลลอฮ์บอกวะซารูมาบะกียะมินัรริบาไอสิ่งที่ผ่านมาเนี่ย ที่ไปยุ่งกับดอกเบี้ยเนี่ย อัลลอฮ์ไม่ว่า ของที่จะไปยุ่งไปเนี่ยอย่าไปยุ่งสลัดมันทิ้งไปเลยไอ้ที่จ้องจะเอาอยู่เลิกคิดซะ อินกุนตุมมุมินีน ถ้าอยากจะเป็นผู้ศรัทธานะ จะต้องห่างไกลมันซะ วันนี้มุสลิมหลายคน มานั่งปรารภให้ฟังครับ ว่าเนี่ยไม่รู้จะทำยังไง ค่าใช้จ่ายไม่พอ ก็เลยยืมใบกู้ใบ บางทียังมานั่งพูดให้ฟังอย่างน่าชื่นตาบานว่า ถ้าถึงจากตนตรอกจริงๆ ก็โกงใบ มีความภูมิใจมากครับ ที่ได้ยุ่งกับดอกเบี้ย เขาไม่เคยอ่านกุรอานให้จบเลยนะ เขาไม่เคยศึกษาว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกฟะอิลลัมตัฟอะลูถ้าไม่เชื่อฟังไม่ปฏิบัติตาม ไม่ทำตามที่บอกแล้ว ยังตะแบงยังจะเฉไฉ ยังถูรูถูกัง ยังหน้าด้าน ไปหยิบยืมไปกู้แบงค์ไปทำอะไรก็แล้วแต่ให้มันยุ่งให้มันสกปรกกับชีวิตตัวเอง ฟะซะนูบิฮารบิมมินัลลอฮ์มันไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะมันเป็นการทำสงครามกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แน่ใช่ไหม เก่งใช่ไหม กล้าท้าทายอัลลอฮ์เหรอ วะรอซูลิ แล้วก็ทำสงครามกับรอซูลของพระองค์ แปลว่าแน่ใจว่าวันนี้ ถ้าแตะดอกเบี้ยแล้วจะไม่ต้องยืนข้างหลังนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในวันกิยามะฮ์ แน่ใจว่าวันนี้ ถ้าจนตรอกจริงๆแล้วอัลลอฮ์ก็ไม่ช่วยฉัน ฉันต้องช่วยตัวเองหรือให้ไอ้ใบช่วย แล้วฉันก็จะต้องยุ่งกับดอกเบี้ย แผ่นดินจะไม่สั่นสะท้านมากกว่านี้ ไอ้สิ่งที่กู้มาเป็นบ้านช่องเป็นรถรา เป็นเครื่องใช้ไม้สอยอำนวยความสะดวก ไม่ว่าจะยืมจากอีอ่อนหรืออีแอะที่ไหนก็แล้วแต่ ถ้าวันนี้ เราทำเฉยเมยว่าการทำสงครามกับอัลลอฮ์เป็นเรื่องเล็กน้อยพี่น้องทั้งหลายครับ เตรียมตัวได้ เตรียมตัวพบกับความหายนะของชีวิตเพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าซะบะมูบีกาต มีเจ็ดประการ ที่เป็นความหายนะที่มนุษย์จะต้องประสบ ถ้าเขาไม่หลีกเลี่ยงมัน อันแรกก็คืออัชชิรกุบิลลาห์การตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ว่าเป็นเรื่องใหญ่นะ การตั้งภาคี ในยุคของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคนที่ตั้งภาคีก็ถือเป็นเรื่องใหญ่ที่สุดแต่วันนี้ในยุคของเราการตั้งภาคีเรื่องจิ๊บจิ๊บชิวๆเรื่องธรรมดาเกียรติของฉันศักดิ์ศรีของฉันปากท้องของฉันมันยิ่งใหญ่กว่าการตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ อุกูกุลวาลีได้ ทรพีกับพ่อกับแม่ผมคุตบะห์ไปเมื่อศุกร์ก่อนนู้น ทุกคนก็รู้ ก็ทำเป็นเรื่องเฉยๆ เพราะวันนี้เขาวิพากษ์วิจารณ์กันได้หมดแล้วทุกคนมีสิทธิเสรีภาพเท่าเทียมกันในการแสดงความคิดเห็นเอา เอากันเข้าไป สังคมนี้มันสังคมอะไร โลกปัจจุบันนี้เขาเอาศาสนาอิสลามมันกันแค่ไหน อัลกุรอานถูกเมินเฉยสักแค่ไหน พระธรรมนูญของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มันกลายเป็นหนังสือเล่มธรรมดาธรรมดาที่จะวางเอาไว้ และไม่ชายตาดูมันแล้วก็ พี่น้องครับ อย่านึกเลยนะครับว่า วะกาลัลอินซานุมาละฮา ยะมะอิซินตุฮัดดิซุอัคบาระฮาบิอันนะร็อบบะกะเอาฮาละฮา เยามัยซียัสดุรุนนาสุอัชตาตัลลิเราอามาละฮุม อัลลอฮ์ต้องการให้มนุษย์ได้เห็นผลงานของเขาทุกอย่าง ที่เขาคิดที่เขาทำที่เขาลงทุนที่เขาคิดที่เขาพยายามที่เขาตะเกียกตะกายได้เห็นกันหมดแล้วพี่น้องเอ้ย วันนั้นจะได้รู้แหละอะไรเป็นอะไรใครเป็นใคร พี่น้องครับ ผมเตือนตัวเอง ผมหวังดีกับพี่น้องทุกคน ผมหวังดีกับพี่น้องที่ฟังอยู่ทางบ้าน ว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ไม่ธรรมดา ถ้าเราทำความเข้าใจให้ดีว่า คำว่าสงคราม เขาเอาไว้ปกป้องตัวเอง แต่วันนี้สงคราม กลับมาใช้ท้าทายพระผู้เป็นเจ้า และแผ่นดินจะไหวอีกสักกี่ครั้ง หกจุดสาม ริกเตอร์ตาเหลือกตาลาน รายงานข่าวกันวันทั้งวัน และถ้าเจ็ดริกเตอร์แปดริกเตอร์เก้าริกเตอร์หรือนับริกเตอร์ไม่ได้ อะไรจะเกิดขึ้น ท่านจะหนีไปไหน และท่านจะอยู่ในสภาพอย่างไรแล้วคิดว่าเวลานั้นท่านจะกล่าวคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ทันหรือเปล่า ในเมื่อของที่อยู่บนหัวของท่านมันกำลังจะตกใส่ศีรษะของท่าน ในเมื่อสิ่งที่อยู่ข้างๆของท่านไม่ว่าจะเป็นตู้โชว์ ไม่ว่าจะเป็นตู้เย็นมันก็ล้มจังจะล้มมาทับหุ่นร่างกายของท่าน ในเมื่อท่านกำลังขับรถอยู่และรถของท่านขับด้วยความสามารถพิเศษ ที่ทรงตัวเป็นอย่างดี สมรรถนะล้ำเลิศมันกำลังพลิกหงายพลิกคว่ำเพราะแผ่นดินมันกำลังแยกไม่ให้ท่านวิ่งต่อไป ท่านจะเอาอะไรไปตอบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถ้าวันนั้นอีหม่านของท่าน มันตกไปอยู่แค่ตะตุ่มอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮุลอะซีมวะลีวะละกุมวะลิซามุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรุฮุอินนะฮูกานะฆอฟฟาราอัลฮัมดุลิลลาห์อัลฮัมดุลิลลาห์อัลฮัมดันกะซีรันฏอยยิบันมุบารักันฟีกะมายุฮิบบุร็อบบุนาวะยัรฎอนะห์มะดุฮุวะนัสตะอีนุฮุวะนัสตะฮดีวะนุศ็อลลีนุซัลลิมอะลาเราะซูลินัลกะรีมอัมมาบะด ฟะยาอิบาดุลลอฮ์ อูซีกุม บิตักวะลลอฮ์ อูซีกุมบิตักวะลลอฮ์อูซีกุมบิตักวะลลอฮ์ พี่น้องครับ อยากจะฝากทิ้งท้ายในคุตบะห์วันนี้ว่า เรื่องของสภาพวันกิยามะฮ์ มันเป็นเรื่องที่นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมขอดุอาว่าอย่าให้ฉันได้มีโอกาสได้เจอมัน ขอให้อย่าให้ฉันได้มีชีวิต ได้เจอกับสภาพในวันนั้น ลองคิดถึงอีหม่านของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ว่าอีหม่านของท่านเนี่ยมันขนาดไหน ท่านละหมาดอย่างไรเท้าบวม ท่านเป็นคนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลารักขนาดไหนถึงกับตั้งฉายาว่าฮะบีบุลลอฮุมุสตอฟา ท่านก็ยังกลัววันกิยามัต ท่านก็ยังเตือนสำทับเรื่องดอกเบี้ยว่า ฉันสาปแช่ง สำหรับผู้ที่กินดอกเบี้ย และผู้ที่ให้ดอกเบี้ย และผู้ที่บันทึกเป็นสักขีพยานในการกู้ยืมดอกเบี้ย และ คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับดอกเบี้ยทั้งหมดนบีพูดทิ้งท้ายว่าวะกาละ ฮุม พวกเขาเหล่านี้แหละ สวาอุน อยู่ในสถานภาพที่เป็นศัตรูกับอัลลอฮ์ เท่าเทียมกัน อัลลอฮุมมะอิซันอิสลามมุสลิมีน วะอะซิลกะชิรมุชริกีนวะดัมมิรอาดาดีนวะญันฮาซาบะลดันอามินันมุตมินันวะซาอิลันบิลามุสลิมีนยาร็อบบัลอาลามีน ร็อบบะนาลาตุอาคิซนาอินนะซีนาเอาอัคตะนาร็อบบะนาวะลาตะฮมินอะลัยนาอิศรันกะมาฮะมันตะฮูอะลัลลซีนมินกับลินาร็อบบะนาวะลาตุฮัมมิลนามาลาตากะตะลานาบิวะอฟุอันนา วะฟิรลานาวัรฮัมนา อันตะเมาลานาอันตะเมาลานาฟันซุรนาอะลัลกอมิลกาฟิรีน ร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาฮะซะนะวะฟิลอาคิเราะติฮะซะนะวะกินาอะซาบันนาร์อิบาดัลลอฮ์อินนัลลอฮ์ยะมุรุบิลอัดลิวัลอิห์ซานวะอีตาซิลกุรบาวะยันฮาอานิลฟะฮชาอิวัลมุนกัรวัลบัฆยะอิซุกุมละอัลละกุมตะซักกะรูนวัซกุรุลลอฮ์อัลอะซีมยัซกุรกุมวัชกุรูอะลานิอะมิยะซิดกุมวะลาซิกรุลลอฮุอักบัรวัลลอฮุยะอะลัมุมาตัศอูนวะกิมิสศอลาฮ์